พบกับรายการ เอ ซี จี Space Gamer นะคะวันนี้ผมจะมากินโบตัน โบตัน super lemon โบตัน super lemon Mint Ball ฮะ ในแบบรส Lemon ผมกินเหลือไม่เดียวแหละตอนกิน นี่ฮะ รสชาติแห่งความเปรี้ยว
ไปข้างนอกนะครับ
ก็ลองซื้อ กันกินดูนะฮะเปรี้ยวมากๆ แล้วมันก็มีไส้ในข้างในด้วยฮะ โอเคหวานละ ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ